ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับและแน่นอนนะครับตอนนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพ
สวัสดีครับ ครัว ยกทัพอยู่กันที่เซ็นทรัลอุบลนะครับทัพเราปักหลักอยู่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดตุลาคม
ครับ
รวมของดีของเด็ดของคาวของหวานเยอะแยะมากมายเหนือใต้ออกตกมุ่งตรงสู่อุบลราชธานีและที่สำคัญห้ามพลาดครัวคุณต๋อย Selected ครับ
เกือบเจ็ดสิบร้านค้าเกือบห้าร้อยเมนู
ครับ
แล้วปรุงร้อนเลยนะปรุงหน้าห้าง
ใช่ ถูกต้องเอามาทั้งหมดมาปรุงกันที่นั่นนะครับและความอร่อยเป็นอันดับหนึ่ง
เข้ามาเลย
ครับ
ความสำคัญอยู่ที่นั่นนะครับอย่าพลาดนะครับจนถึงวันที่แปดตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปกันนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเป็นเรื่องราวที่ดูไปแล้วก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าได้ยินมาบ่อยๆ
มัน มันตรงกับใครบางคนหรือเปล่าเพราะบางคนเกิดตื่นมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินอาหารเช้า
อันนี้ผิดบางคนบอกฉันเช้าขึ้นมาก็กินกาแฟแก้วเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าผิดหรือถูก
ฮะ
ใช่ไหมฮะประโยชน์ของการกินอาหารเช้าครับ
ครับ
อาหารเช้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้นะฮะ
ครับ
จากมื้อเย็นจนถึงเช้าวันใหม่เนี่ยร่างกายของเราอดอาหารมานานเกือบสิบสองชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่
หากเราไม่กินอาหารเช้าเนี่ยร่างกายเนี่ยจะรู้สึกหิวตลอดเวลาเลย
เฮีย
ทำให้เราบริโภคอาหารในมื้อถัดไปเนี่ยมากขึ้นครับ
เอ้ยแจ้เลย
และต้องการกินแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมากขึ้นอีกทำให้ได้รับอาหารในพลังงานที่สูงเกินความต้องการของร่างกายในมื้อต่อไป เป็นสาเหตุของน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวนี่แบบผมแบบผม
อ๋อเหรอ
น้ำหนักขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยครับอา
เพราะว่าเช้าไม่กิน
เช้าไม่กินก็เพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเรามาลดความเสี่ยงของชีวิตหน่อยนะฮะอาหารเช้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดสมองนะครับและโรคหัวใจเพราะในตอนเช้าเลือดของเราจะมีความเข้มข้นสูงครับ
ใช่
ซึ่งมีผลต่อเส้นเลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองหรือว่าหัวใจของเราการกินอาหารเช้าจะช่วยให้ระดับความเข้มข้นในเลือดเนี่ยจางลงครับคุณผู้ชมอาหารเช้าช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานอันนี้จากผลงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าผู้ที่รับประทานอาหารเช้าเป็นประจำเนี่ยจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานลดลงถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะอันนี้จากผลงานวิจัยนะครับ อาหารเช้ายังลดโอกาสเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดีครับการไม่กินอาหารนานกว่า สิบสี่ ชั่วโมงจะทำให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีเนี่ยจับตัวกันนานๆจนกลายเป็นก้อนนิ่วได้นะครับการกินอาหารเช้าจะช่วยกระตุ้นให้ตับของเราเนี่ยปล่อยน้ำดีออกมาครับละลายคอเลสเตอรอลที่จับตัวกันอยู่ได้ และอาหารเช้าทำให้มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆเพราะระดับกลูโคสในเลือดเนี่ยจะช่วยให้สมองเนี่ยทำงานได้อย่างราบรื่นครับมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆได้ดีการรับประทานมื้อเช้านะครับยังเป็นการเติมพลังให้แก่สมองเดี๋ยวคุณโก้กำลังจะทำมื้อเช้าให้เราทาน
ไม่ใช่ฮะ ทำจะเสร็จแล้วฮะ
อ๋อทำเสร็จแล้วเหรอครับผมทำให้ร่างกายและสมองเราเนี่ยสดชื่นแจ่มใสและยังช่วยกระตุ้นสมองนะครับทำให้มีความจำที่ดีได้ อาหารเช้าช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์หากเราอดอาหารมื้อเช้าเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋าหลงลืมความจำไม่ดีไม่มีสมาธิ และอาหารเช้าเนี่ยนะฮะที่ดีควรกินให้หลากหลายนะกินให้ครบห้าหมู่เช่น เลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะอย่างเช่นพวกข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตธัญพืชต่างๆเลือกโปรตีนที่มีไขมันต่ำอย่างเนื้อไก่เนื้อปลาอย่างเงี้ยครับไข่นมและอาหารที่มีกากใยสูงเช่นผักผลไม้อันนี้ก็ควรกินในหมู่ของอาหารเช้าครับ
ครับเวลาที่คุณออฟบอกเมื่อสักครู่มีความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ที่เอาไว้สำหรับดูตัวเองได้เลย
ครับ
สมมติเรากินอาหารเย็นมื้อสุดท้ายของเราในวันนั้นหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ตื่นมาอีกทีนึงสมมติหกโมงเช้านั่นคือสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
แต่โดยปกติคนก็ยังไม่ได้กินอยู่ดีนะหกโมงเช้าบางคนอาจจะไปกินตอนแปดเก้าโมงนั่นคือสิบห้าชั่วโมงนะครับสิบห้าชั่วโมงที่ร่างกายไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยสมมติว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
แปดเก้าโมงแล้วนะฮะตอนนี้บางคนบอกไม่กินอาหารเช้ากินกาแฟแก้วเดียวไปกินเที่ยงเลย
เออเออเออ
มันไม่ใช่สิบห้าชั่วโมงแล้วนะครับมันหก สามสิบแปด สิบแปดชั่วโมงที่ไม่ได้กินนะครับ
จริง แล้วหนูจะบอกว่า
มันอันตรายมากครับ
ที่พี่ออฟพูดไว้อย่างหนึ่งครับอันนี้ผลวิจัยหลายที่นะครับตรงกันว่าคือถ้าใครไม่ค่อยกินอาหารเช้าบ่อยเนี่ยจะเป็นโรคอัลไซเมอร์มีโอกาสจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้
คุณคุณกินอาหารเช้าหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ใช่
หนูคือถึงหนูว่าจะกินอาหารตอนบ่ายแต่ว่าหนูมียา
อย่า
อ๋อ
ยา
แก้
บอกเลยนะเดี๋ยวพูดด้วยสาวไทยอิน
เออ
ในวงการบันเทิงเนี่ยดารานักแสดงที่จำบทแม่นๆเนี่ยซื้อซื้อยาหนูไปกินเยอะ คนแก่อายุแปดสิบเก้าสิบมีความจำจำแม่นเป๊ะกินยาหนูเนี่ย
หมายความว่าไม่ว่าจะกินอาหารอะไรยังไงก็ตามถ้ากินยาคุณแล้วจะไม่เป็นอัลไซเมอร์
เหรอ
ใช่ยายาหนูหนูกินประจำ
แน่นอน เอางี้เลยฮะเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมยาชื่ออะไรครับ
เดี๋ยว ชื่ออะไรวะเดี๋ยว ติดมันมันติดอยู่กับปากอะแต่ว่าหนูกินประจำหนู
ยาอะไรวะเนี่ย
คุณกินประจำกินประจำครับเม็ดเม็ดมันสีอะไรครับ
กินประจำหนูกินทุกวันหนูกินทุกวันกินแล้ว ตี ยาน้ำหรือยาเม็ดป่ะ
กินกินอาหารเช้าเถอะกินอาหารเช้าเถอะ
แต่กินทุกวันกินทุกวันกินแล้วความจำดีเชื่อดูสิ
ใช่
กิน กินตอนไหนวะเนี่ยวะ
วันวัน
กินอะไร
พักสักครู่เดียวครับ โอเอ๋ครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม
มันสดชื่นจริงคุณผู้ชม
มันเป็นเมนูของหวานแบบฮกเกี้ยนโบราณ
เขาเรียกแอ้อยู่แอ้อยู่คนภูเก็ตเรียกเพี้ยนไปกลายเป็นโอเอ๋ว
อ๋อโอ้โหมันไกลกันมากเลย
อ๋อ
ไกลกันไหมครับ
ครัวคุณต๋อย